สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับช่องคนเกษตรจชตนะครับ วันนี้มาที่สวนของผมอีกหนึ่งวันนะครับ ก็ด้วยการสอบถามจาก FC นะครับ หลายคนหลายท่าน บอกว่าช่วงนี้นะครับ รู้สึกว่าทุเรียนจะขึ้นลักษณะนี้นะครับ คือจะพุ่งตรงนะครับ ก็อาจจะด้วยสาเหตุหนึ่งนะครับ มันมีพืชข้างเคียงนะครับ พืชข้างเคียงอยู่ ก็เลยอย่างเช่นของผมต้นนี้นะครับ ด้านซ้ายนี้นะครับ ด้านซ้าย ด้านขวานะครับ ด้านขวาหน้าจอนี้ เห็นว่ากิ่งแขนงนะครับ จะออกมาไม่ยาวนะครับ เพราะว่ามีต้นลองกองอยู่นะครับ เขาก็จะหลีกแสงนะครับ ไปได้นิดหน่อยด้านซ้าย เอ้ย ด้านขวา พอมาด้านซ้ายนะครับ ก็ยืดมาหน่อยนะครับเนี่ยยาวมาหน่อยนะครับ จากปัญหานี้นะครับ บางแปลงนะครับ มันก็คล้ายๆกับผมนี่แหละ คือ ต้นมันไม่ยอมเป็นพีระมิดนะครับนะไม่ยอมเป็นพีระมิด มันจะขึ้นแบบจรวดนี่หลายคนเป็นห่วงว่ากลัวว่ากิ่งจะไม่แตกข้างนะครับ อันนี้ท่าน แล้วแต่ความชอบนะครับ ผมจะแนะนำเป็นสองทางแล้วกันนะครับ ทางเลือกที่หนึ่งเป็นทางที่ผมไม่เลือกนะครับ แต่ก็ หลายท่านเขาเลือกอยู่นะครับ ก็อย่างเช่น ดูจากต้นนี้นะครับต้นนี้ก็2 เมตรกว่านะครับ2 เมตรครึ่งประมาณนั้นได้นะครับ อันนี้ทุเรียนย่าง9 เดือนนะครับ บางท่านก็อาจจะตัดนะครับนี่ ตัดยอดอ่อนประมาณนี้ตัดออกซะนะครับ ในระหว่างที่มัน เราตัดออกนะครับ ยอดอ่อนก็ไม่เจริญเติบโตนะครับยอดกิ่งกระโดงก็จะไม่เจริญเติบโต อาหารที่สะสมได้นะครับ จากการ ดึงจาก รากขึ้นไปที่ใบนะครับใบปรุงอาหารเสร็จก็ จะมาเลี้ยงยอดอ่อนกิ่งข้างแทนนะครับและท่านก็จะได้ กิ่งข้างที่ยาวนะครับ ที่กางแขนออกมากขึ้นนะครับเพราะหลายคน นะครับเข้าใจถูกแล้วนะครับว่าเราต้องการกิ่งแขนงที่ ยื่นยาวออกไปนะครับเพราะทุเรียนจะเป็น อาจจะให้ผลในตรงกิ่งข้างนะครับ แล้วก็กิ่งข้างจะต้องไม่ขึ้น45นะครับอย่างน้อยก็ เกือบเกือบ90นะครับ75ถึง80เกือบเกือบ90นะครับ เพราะว่าทุกกิ่งมันจะได้รับแสงดีแล้วก็ต่อไปก็มีโอกาสที่จะ ให้ผลผลิตได้ดีกว่า กิ่งที่ขึ้นเฉียงเฉียงนะครับเฉียงเฉียง45แบบนั้นนะครับ นั่นคือวิธีที่หนึ่งนะครับคือตัด ภาษาง่ายๆคือตัดกิ่งโดนะครับ กิ่งยอดนี้นะครับตัดทิ้งเสีย แล้วก็พอเขาได้รับอาหารก็จะแตกออกข้างเองนะครับเป็นเรื่อง ปกตินั่นคือคนที่ใจร้อนนะครับก็จะได้ กิ่งข้างที่ แผ่ออกเร็วนะครับ ส่วนตัวผมนะครับผมจะเน้นลำต้นนะครับลำต้นให้เป็นเนื้อเดียวกัน นะครับมากที่สุดก็ประมาณสัก4 เมตรนะครับ หรือว่า4 เมตรครึ่งแล้วแต่ต้นแล้วเราต้องดูสภาพต้นด้วยนะครับ แล้วผมก็คิดว่าพอมันขึ้นไป4 เมตรผมก็ไปตัดทีเดียวเลยนะครับ ก็ค่อยขยันตอนนู้นเราจะได้ลำต้น แบบ เนื้อเดียวกันเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านตัดแบบวิธีแรกก็คือตัดยอดนี้นะ แล้วก็เขาแตกข้างมันก็จะมี ขึ้นปั๊บแล้วก็อาจจะแตกข้างเอียงมาหน่อยนึงนะครับกิ่งกระโดงแตกใหม่มา มันก็อาจจะไม่สวยนะครับนั้นความคิดส่วนตัวผมนะครับแล้วแต่ท่านแต่ถ้าท่านใจร้อนอยากจะได้พีระมิดที่สวยๆก็คือ ตัดเป็นวิธีที่หนึ่งแต่ผมจะเลือกวิธีที่สองนั่นก็คือ ให้ขึ้นไปนะครับใจร้อนสุดก็ให้ได้4 เมตรนะครับให้ได้4 เมตรเป็นอย่างน้อยพอได้4 เมตรแล้วก็ ค่อยขยันตัดตอนนั้นแหละตอน4 เมตรขยันตัดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพอเราตัดในช่วงนั้นนะครับ เขาได้4 เมตรแล้วกิ่งข้างนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับเขาก็จะเจริญออกด้านข้างเองนะครับเพราะว่า ยอดอ่อนอยู่ด้านกิ่งข้างกิ่งแขนงหมดแล้วนะครับ ก็เป็น วิธีที่ผมเสนอแนะนะครับอาจจะ ตรงใจกับคนบางคนนะครับหรือว่าอาจจะไม่ตรงกับบางท่านนะครับ คือของผมคือคิดอย่างเดียวคืออยากจะให้ ลำต้นนะครับเป็นต้นเดียวกันตรงนะครับไม่อยากให้ตัดสักครั้งหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าท่านใจร้อนตัดนะครับอาจจะตัดหลายครั้ง ตัดไปเรื่อยนะครับพอเห็นว่ากิ่งเขาเริ่มไม่กลางออก ก็ตัดยอดอีกนะครับขยันตัดยอดอีกแบบนั้นผมดู มันจะดูว่ากางข้างเร็วนะครับ แต่ว่า ลำต้นที่ขึ้นไปนะครับ ก็อาจจะไม่สวยนะครับ อาจจะคดเคี้ยวขึ้นตรงไปปั๊บ พอเราตัดปุ๊บพอมันแตกกิ่งกระโดงใหม่มันจะแตกออกข้างหน่อยนะครับ มันจะอยู่ไปเป็นแบบนี้คดเคี้ยวไปเรื่อยๆนะครับ ก็อยากให้ท่านเลือกเอาแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเลือกแบบผมก็คือตัดตอน4เมตรเลยนะครับ ตอนได้ที่เลยหรือว่า4เมตรครึ่งนะครับ เพื่อเลี้ยงให้ต้นเตี้ยนะครับ ครับก็อีกหนึ่งคลิปนะครับที่นำมาฝากในการ เทคนิค แก้ปัญหากิ่งข้าง ไม่ยอมออกข้างนะครับ ไม่ยอมออกข้าง ก็อาจจะด้วย สาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่บริบทของท่านนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอบคุณมากที่ให้เกียรติติดตาม รับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ